สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคน ก็คือผมได้ไป Attack on Titan Exhibition มานะคะ เป็นเวอร์ชันไทยแลนด์นะคะ ก็คือเราก็ได้ของมาประมาณนี้ เป็น entrance gift ก่อนนะครับ นี่เป็น Attack on Titan Final ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีภาพวาดสเก็ตสุ่มด้านหลังด้วยนะ นี่ทุกคน แล้วอันนี้ก็เป็นหนังสือนะคะ เปิดได้ด้วยนะคะทุกคน นี่ ให้เป็นเสรีประกาศสิทธิ์จงถวายดวงใจซะ นิทรรศการผายโยไททันไฟนอลจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในประเทศไทย นี่นะคะ แล้วก็เป็นตัวของผมนะครับ แล้วก็เป็นกฎ ซึ่งเดี๋ยวผมนะคะก็จะใส่รูปภาพนะคะ ให้มันเต็มจอทุกคนเลยนะคะ หรือว่าผมก็จะมารันอีกทีนะคะ ตอนสุดท้าย พร้อม สาม สอง หนึ่ง ตรึง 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 นะคะทุกคน อันนี้นะครับก็เป็นเสื้อผ้าคลุมหน่วยสำรวจที่ผมซื้อมาจาก Merchandise นะคะ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน่วย Survey Corps โลโก้อยู่ด้านหลัง แล้วตรงนี้นะคะเป็นกิมมิคที่สวยมาก เป็นกระดุมลายหน่วยสำรวจนะฮะ และเราก็สามารถทำฮูดได้ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีให้มือออกด้านข้างนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามีออกมาแบบนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากมือเยอะเราก็ทำแบบนี้นะคะ เอ ดูดีมาก โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีรันวิดีโอแล้วนะครับทุกคน ที่ผมถ่ายวิดีโอมาหรือว่าเรคคอร์ด ก็เพราะว่ามีบางส่วนนะคะ ที่เขาไม่ให้ถ่ายนะคะ ให้แค่มองนะคะ ซึ่งผมก็เลยถ่ายไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยเก็บมาแค่ภาพให้ทุกคนดูนะคะ โอเค เราไปดูภาพกันเลย บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ